ภารกิจในการล้อมรั้วแล้วก็ผลักดันคนเขมรออกจากพื้นที่ดินทำกินของคนไทยมีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับวันนี้เราไปตรวจสอบในพื้นที่อำเภอโคกสูงยังพบว่ายังมีทหารตรึงกำลังจากกองกำลังบูรพานะครับโดยภาพรวมสถานการณ์อยู่ในภาวะทรงตัวทหารยังคงประจำการอยู่ในที่ตั้งนะครับส่วนบริเวณหน้าแนวลวดหนามด้านในพื้นที่ติดอยู่กับหมู่บ้านโจกเจยจากการตรวจสอบไม่พบนะครับว่าชาวบ้านฝั่งกัมพูชาได้บุกรุกล้ำดินแดนไทยมารวมตัวเหมือนแต่ก่อนนะครับภายหลังจากที่ไทยประกาศใช้กฎอัยการศึก ช่วงบ่ายที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พัฒนากองทัพไทยเดินทางมาที่บ้านหนองจานบริเวณทางเข้าถนนศรีเพนนะครับตรงจุดตรวจการเข้าไปยังพื้นที่ดินของบ้านกำนันลีและก็เจรัฐที่ยึดเอาไว้ตั้งแต่ต้นถึงตรงบริเวณแสลนสีดำล้อมรั้วลวดหนามเจ้าหน้าที่เปิดเผยนะครับว่ามารอบนี้เพื่อสำรวจเพิ่มเติมทำถนนทางเข้าใหม่และก็สำรวจพื้นที่แนวเขตแดนที่เตรียมจะก่อสร้างรั้วกั้นเขตแดนแบบถาวรบริเวณหลักเขตแดนที่ สี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ด ซึ่งเมื่อวานนี้ก็สำรวจไปแล้วในพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชาที่บ้านคลองลึกปอยเปตตำบลอรัญญประเทศอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับ ทีมข่าวไปพูดคุยกับนักธุรกิจสระแก้วที่ทำห้องเย็นนำอาหารน้ำดื่มสิ่งของอุปโภคมาให้กับทหารชายแดนผู้ประกอบการก็เปิดเผยนะครับว่าแม้เวลานี้จะได้รับผลกระทบทางธุรกิจขนส่งจากสถานการณ์ การที่ลูกน้องอยู่ไกลให้หยุดงานไปก่อนนะครับหรือว่าลดค่าแรงลงครึ่งหนึ่งสำหรับผลกระทบหากเกิดขึ้นหนักกว่าโควิด สิบเก้า ก็ต้องปรับตัวกันต่อไปและหวังว่าหลังจากมีรัฐบาลใหม่สถานการณ์จะดีขึ้นถึงเวลานั้นค่อยมาพลิกฟื้นกันอีกครั้งหนึ่งครับ
เคยขายสิบบาทตอนนี้ขายได้ช่วงนี้เหลือแค่สองบาท
อืม
สมมุตินะคะ
อืม
จากร้อยเปอร์เซ็นต์เหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม แล้วคุณ แล้วคุณแม่ปรับตัวกันยังไง ปรับตัวหรือว่า
ก็ ก็ลูกน้องคนไหนที่อยู่ไกลก็บอกว่า พักก่อนก็ได้
อืม
หรือถ้าจะมาทำก็ เอาแค่ เอ่อสมมติว่าเราจ้างอยู่สี่ร้อยเอาเหลือครึ่งหนึ่งทำครึ่งวันได้ไหมแบ่งกันคนละครึ่งวันอะไรประมาณนี้
แต่เราก็
มากเลยอ่ะว่าโควิดแย่แล้วตอนนี้แย่กว่าโควิด
แย่กว่าโควิดค่ะ
แต่สรุปแล้วคนงานก็ไม่ไปก็ยอม คนละครึ่งวันแต่เราให้กินข้าวทุกมื้อ
อืม
มีข้าวให้กินทุกมื้อ
เราก็จะอดทน เพราะว่าตอนนี้คือหวังว่าถ้า ถ้ามีรัฐบาลใหม่ มีอะไรสถานการณ์ดีขึ้น อะไรเงี้ย เราก็ ค่อยมาพลิกฟื้น
ใช่ค่อยมา ค่อยมาพลิกฟื้นค่อยมาโปรโมทว่าเรายังขายอยู่นะสินค้าเราก็ดีเหมือนเดิม
แม้ว่าตอนนี้คือเราได้รับผลกระทบ แต่เราก็ต้อง เขาเรียกอะไรนะครับ
ก็สู้ค่ะ
สู้เพื่อที่จะ
ก็ต้องสู้ค่ะ
ช่วงบ่ายมีเด็กนักเรียนจากโรงเรียนบ้านโคกสูงเดินทางมาพร้อมกับหัวใจดวงโตและก็เขียนข้อความให้กำลังใจทหารมามอบให้เพื่อดูแลความปลอดภัยอยู่หน้าจุดผ่อนปรนบ้านหนองจานซึ่งทหารได้อ่านข้อความที่เด็กๆชั้นป สาม เขียนมาส่งให้ล้วนแล้วแต่เป็นการสร้างขวัญและก็กำลังใจที่ดีเป็นอย่างมากเลยครับ
ส่วนความคืบหน้าเรื่องของการแก้ปัญหาที่ดินทำกินที่ถูกกำนันและก็ภรรยาในยึดไปปลูกบ้านทางจังหวัดสระแก้วก็เร่งแก้ปัญหาทำการรังวัด
คุณผู้ชมครับและนี่ก็เห็นได้เด่นชัด
และออกโฉนด วันนี้สำนักที่ดินให้ชาวบ้านแปดรายเข้าไปดำเนินการเรื่องเอกสารนะคะหนึ่งในนั้นก็คือนางผินเจ้าของที่ดินสี่สิบไร่ที่ปัจจุบันมันเป็นบ้านของเจ๊รัตน์นะคะตัวของนางผินเนี่ยบอกว่าต้องเดินหน้าในการนำที่ดินกลับคืนเพราะผู้ว่าเนี่ยรับปากว่าจะได้คืนหากเข้าไปทำกินไม่ได้ให้บอกผู้ว่าผู้ว่ารับปากแล้วต้องทำให้ได้ค่ะ
บ้านของยายรันแล้วยังมี
จ้าข้างล่างที่ติดกับลุงเหลือน่ะ
เป็นที่ปลูกอ้อยเหรอ
เป็นที่ปลูกอ้อย
ผมไม่ผิดกี่ไร่นะ
อ๋อของแม่พินน่ะก็แบ่งครึ่งกับพี่สาวน่ะตาบอกว่าที่น่ะ
เจ็ดสิบไร่
เกือบเจ็ดเจ็ดสิบไร่นะลูกเขาว่าอย่างนั้น
อืม
ป้าตาก็แบ่งให้ทำนา พี่สาวก็เอาทางต้นไปแม่ก็เอาทางปลายปลายนาหัวไร่ปลายนาเนาะอย่างคนเราเราเนี่ย
แต่ยัง แต่ยังไงเราก็ยืนยันว่าเราต้องเอาที่เราคืนคืนให้หมด
โอ้เรายืนยืนยันเอาที่เราคืน
คือ
น่าจะได้คืนเพราะผู้ว่า ถ้าถ้าแกยังอยู่นะแกว่าจะเต็มที่ไปเหยียบวันไหนทำวันไหนไม่ได้ มาบอกผม ใช่ไหม แต่ยังไม่ผู้ใหญ่กำนัน นายกอบต ผู้ใหญ่บ้านนะเรียก สารปักผู้ว่าหมดทุกคนเลยนะวันนี้ ถ้าอัดไว้จะมี
ถ้ามารับปากไม่ได้เราก็ว่ากัน
จ้าจะว่ากัน
อืมแผนยัง
ก็ทำนานะลูกหว่านข้าวนะง่ายดี
แล้ว
เป็นเป็นที่นา
แสดงว่าเราที่ผ่านมาเราก็พยายามหวังมาโดยตลอดเลยว่าถ้าได้ที่ปุ๊บเราก็อยากทำนาทำไร่
ใช่ใช่ ใช่
ทำกิน
ไปต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นดราม่านะครับซึ่งเป็นนักศึกษาชาวกัมพูชาได้ทุนเรียนฟรีอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดสุรินทร์นะครับหลังจากนั้นก็ประกาศลาออกเดินทางไปเกณฑ์ทหารแล้วก็มาต่อสู้กับทหารของประเทศไทยนะครับนอกจากนั้นยังมีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ด้อยค่าการศึกษาของประเทศไทยจนทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าพฤติกรรมในลักษณะนี้เนี่ยเป็นการเนรคุณกินบนเรือนขี้บนหลังคาอีกหนึ่งคนหรือไม่นะครับล่าสุดในวันนี้รองศาสตราจารย์ดรฉลองสุขทองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์พร้อมกับคณะผู้บริหารต้องออกมาแถลงข่าวเลยนะครับกรณีที่นายรอนชิตหรือบางท่านจะเรียกว่ารณชิตนะครับอดีตนักศึกษาชั้นปีที่สองคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมสาขาวิชาการไฟฟ้าซึ่งได้รับทุนการศึกษาจากบริษัทเกษตรรุ่งเรืองของไทยขอลาออกจากมหาวิทยาลัยไปตั้งแต่วันที่ หก มิถุนายนที่ผ่านมานะครับแต่จากการตรวจสอบย้อนหลังพบว่านายรอนได้หยุดเรียนแล้วก็เดินทางกลับภูมิลำเนาที่อำเภอสำโรงจังหวัดอุดรมีชัยประเทศกัมพูชาตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วก่อนจะเข้ารับราชการเป็นทหารตามคำแนะนำของบิดาซึ่ง ซึ่งเป็นทหารกัมพูชาเช่นเดียวกันนะครับก็หมายความว่าเป็นทหารเขมรเนี่ยทั้งพ่อแล้วก็ลูกเลย ต่อมาได้ปรากฏภาพและก็ข้อมูลเผยแพร่ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียนะครับว่าทหารกัมพูชาที่เคยเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ไปโพสต์ Facebook ในเชิงสนับสนุนแนวคิดของฮุนเซนพร้อมข้อความเย้ยหยันชาวไทยและพบว่าบุคคลดังกล่าวก็คือนายรอนชิตโดยมีส่วนร่วมในการปะทะกับทหารไทยที่บริเวณปราสาทตาเมืองทมและก็ปราสาทตาควายเป็นพื้นที่เขตชายแดนที่สุ่มเสี่ยงต่อความมั่นคงเป็นอย่างมากนะครับ ผู้บริหารของมหาวิทยาลัยบอกนะครับว่าเรื่องนี้ได้หารือกับหน่วยงานทางความมั่นคงและมีมติให้ดำเนินการส่งนักศึกษาชาวกัมพูชาทั้งหมด สามสิบสอง คนเลยนะครับรวมถึงนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยในพื้นที่อีก ห้า คนรวมเป็น สามสิบหก คนให้เดินทางกลับประเทศโดยได้ส่งตัวกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาผ่านด่านช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานีเข้าไปทางสปป.ลาวแล้วก็เดินทางต่อไปยังกัมพูชาทางจังหวัดสตึงเตงรองศาสตราจารย์ดรฉลองบอกนะครับว่ารู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากเพราะตลอดสองปีที่ผ่านมาทางมหาวิทยาลัยได้บ่มเพาะคุณธรรมจริยธรรมและเปิดโอกาสด้านการศึกษาให้กับรอนชิตเป็นนักศึกษาเรียนดีนะครับมีจิตอาสาและเคยเป็นนักกีฬาฟุตบอลของมหาวิทยาลัยแต่สุดท้ายกลับเลือกทางเดินที่ทำให้เราต้องทบทวนบทบาทในการให้ทุนการศึกษาใหม่ต่อไปนะครับทั้งนี้ทางมหาวิทยาลัยแถลงว่าการรับนักศึกษาต่างชาติโดยเฉพาะกัมพูชาเป็นไปตามภารกิจของมหาวิทยาลัยเพื่อส่งเสริมความร่วมมือทางวิชาการระหว่างประเทศด้วยความโปร่งใสส่วนความขัดแย้งบริเวณชายแดนเป็นเรื่องที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของมหาวิทยาลัยและไม่มีความเกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาด้วยครับ
นักศึกษาคนนี้ก็เป็นนักศึกษาที่ที่ตั้งใจเรียนนะครับ มีผลการเรียนที่ดีคนหนึ่งนะครับเขามาเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ผลการเรียนอยู่ระดับหัวแถวของห้องเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาเป็นคนที่มีจิตอาสานะครับ เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลของมหาวิทยาลัยด้วยนะครับ รูปร่างค่อนข้างจะสูง ตรงนี้เราเห็นว่าเขาเป็นคนมีน้ำใจคนหนึ่งแต่เรื่องของภาพของความคลั่งชาติเนี่ยเราไม่เห็นภาพตรงนี้นะครับในช่วงที่เขาอยู่กับเราช่วงระยะเวลาสองปีนะครับได้
อ่ะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะคะสถานการณ์ไทยกับกัมพูชา